สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาพบกับช่างฤทธิ์รถซิ่งสายลายอีกนะครับผมเนาะ <laughs> มีอย่างไรครับมื้อนี้บ่ได้มาหากินครับผม เอาหอยขมมาปล่อยนะครับผมซื้อมาจากตลาดนะครับผม เนื่องจากไม้ที่ผมมา หาใส่เบ็ดอยู่น้องนี่นะครับผม มันบ่ค่อยมีหอยนะครับผมมีแต่หอยเชอรี่ครับผม ผมไปเห็นหอยขมในตลาดผมก็เลยซื้อมาปล่อยครับผม นี่ครับผม คิดว่าน่าจะได้กินนะครับผมลูกกินร้านมันนั่นแหละ หอยขมกับตัวใหญ่อยู่ครับผม นี่นะครับ เป็นหอยขมครับผมที่ผมซื้อมานะครับ ราคา50 บาท เสียเงิน50 บาทมื้อนี้ มื้อหน้าบ่ได้เสียครับผมเดี๋ยวก็ได้กินครับคันเขาบ่ห่วงนะครับ แล้วก็อยู่นี่มันก็ บ่มีปลานิ่นปลาอย่างนะครับผมทางนี้ก็เลย ลงทุนอีกครับผม ไปซื้อมุ้งดักกุ้งนะครับผมไปว่าจะไปดักเอาลูกปลานิ่นมาปล่อยนะครับผม ปลาไม้นี่มันมีแต่ปลาคออย่างเดียวนะครับผม ปล่อยไปเพื่อได้หาอยู่หากินครับผม อันนี้เอามาปล่อยไปครับผมยังไม่รู้เลยครับว่าเขาห่วงหรือบ่ห่วงนะครับ เพื่อเขาห่วงเขาก็บ่ได้มาหาครับมาปล่อยไปก็บ่เป็นหยัง คันเขาบ่ห่วงก็เอามาปล่อยไปก็สิได้กินเฮาเนาะครับผม มันเป็นหนองธรรมชาติครับผมบ่อธรรมชาติมันเป็นบ่อดินครับผม บ่อแบบเขาขุดดินไปขายนะครับมันมีน้ำ ผมเอามาปล่อยไว้ บ่แม่นไผดอกครับได้กินกันอยู่นี่กับผมนี่แหละ คนนั้นแน่คนนี้แน่กินกับบ่เป็นหยังครับผม มันเขาบ่กินเบิดดอกครับ เอามาปล่อยไว้บลองเบิ่งครับผม นี่ครับผม มันก็สิหว่านลงไปเลยนะครับหอยนะครับ มันก็สิมีตัวตายแน่นะครับผม <laughs> เอามาตั้งแต่2 มือแล้วครับผม นี่ครับผมสิหว่านลงไปเลยนะครับผม นี่ครับผมให้มันอยู่เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มนะครับเดี๋ยวมันก็ออกลูกครับผม ต้องไปซีเรียสกับมันเดี๋ยวมันก็แพร่มาเต็มสระแล้วครับ ให้เขาได้หาอยู่หากินตามธรรมชาติของเขานะครับผม นี่นะครับผม การปล่อยหอยขมครับไม่ต้องไป หากินไกลครับบัดนี้ แต่ว่ามันตายหลายครับผมเอามาขังไว้2 มือแล้วนะครับ ตามจริงกิโลนึงกันเลยครับซื้อมามันตายเบิดครับผม นี่ก็ตายหลายตัวครับเมื่อวานผมแยกออกตั้งหลาย ตายพุ่นแล้วครับกอบัวพุ่นละ ต่อไปเขาก็จะได้มาหางมอยู่นี่แหละครับหอยขม นี่นะครับ เดี๋ยวมันก็ขยายพันธุ์ไปเต็มหนองเองนะครับผม ปล่อยไปหม่องเดียวนี่แหละ คันมันรอดนะครับผม มันก็สิขยายพันธุ์ไปเองมันเลยครับ โอ้ย ตายเกือบเบิด นี่นะครับ เป็นหอยขมที่ผมเอามาปล่อยนะครับผม เปรียบเทียบกับหอยขมที่มันอยู่ในหนองธรรมชาติของมันนะครับ นี่มีอยู่สองตัว นี่ครับ หอยที่มันอยู่ธรรมชาติของมันอยู่นี่เลย คือมันประจำอยู่นี่เลยนะครับผม หอยแบบนี้นะครับ โตแค่นี้แหละ ใหญ่สุดแล้วผมเห็นย่างเลาะอยู่นี่ ผมก็เลยหาซื้อหอยที่มันโตใหญ่กว่าเก่ามาปล่อยนะครับผม คันสิกินรุ่นนี้ก็ที่บ่ได้การหรอกครับผม มันมีอยู่ครับ หอยขม แต่มันมีตัวน้อย ผมก็เลยไปซื้อแบบตัวใหญ่มาปล่อยเลยนะครับ คราวเดียวครับผม หอยขมนี่แป๊บเดียวมันก็โตใหญ่แล้ว ลูกมันปล่อยไปนี่แหละครับ เอ้า โอ้ย ภายภาคหน้าครับผม คันเขาบ่หวงก็สิได้มาหางมหอยอยู่นี่แหละไปกิน ปล่อยไปแล้ว คันเขาหวงก็บ่ได้กินครับผม ผมบ่ได้ซีเรียสครับผมเรื่องนั้น แหล่งใดที่มันบ่มีเฮาก็มาปล่อยไว้ครับผม นี่เป็นหนองหนึ่งนะครับ ถึงผมจะเป็นสายล่าแต่ผมก็หม่องใดมันบ่มีผมก็แลกเปลี่ยนจับไปใส่ ฝากติดตามด้วยนะครับ หอยผมก็ปล่อยเรียบร้อยแล้วครับผม หมดแล้ว ซื้อมา 50 บาท ลงทุน 50 บาทครับผม คันเอาไปแกงนี่กินเทื่อเดียวครับผม เอามาปล่อยนี่ ถ้ามันแพร่ก็ได้กินหลายเทื่อนะครับ ยามแลงก็ออกมาหาเลาะ มื้อนี้ผมจะไปใส่ปลานิลครับผม เอาเที่ยวแนวดักกุ้งอันนี้นะครับผม อุปกรณ์หากินครับผม มีทุกอย่างครับ คันเบ็ดนะครับผม นี่แนวดักกุ้งผมไปลงทุนซื้อมาใหม่ นี่บั้งลั่น บ่ลงรถจักเทื่อ แหครับ แหจนผุแล้วครับผม นี่นะครับ อยู่แต่หลังรถ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม มาเป็นกำลังใจนะครับผม เดี๋ยวผมจะไปใส่มุ้ง ที่ไปดักปลานิลมาปล่อยนี่แหละครับ เดี๋ยวผมจะไปถ่ายคลิปตอนดักปลานิลนะครับ ตอนยามแล้วตอนเอามาปล่อยหนองนี่นะครับผม คันมันเข้า คันมันบ่เข้าก็บ่ได้มาปล่อยนะครับผม ฝากกดติดตามด้วยนะครับ นี่ครับผม มาดักลูกปลานิลไว้นะครับผม เผื่อมันเข้านะครับผม เผื่อลูกปลานิลเข้าแล้วเฮาก็จะไปปล่อยพุ้นละครับ สาพุ้นละ แล้วสิไปดักอีกลูกหนึ่งไว้ฝั่งพุ้นนะครับผม ต้องมาดักไว้ในป่าครับผม เพราะว่าผมดักให้มันมีช่องให้ปลาน้อยหายใจนะครับผม แล้วเขาลักเอาครับผม โอเคนะ สวัสดีตอนเช้าครับผม หลังจากเมื่อวานเราเอาหอยขมไปปล่อยนะครับผม มื้อนี้เราก็มา ยามเบิ่งปลานิลน้อยนะครับผมบ่รู้ว่ามันสิเข้าหรือบ่เข้านะครับผม หรือว่ากับดักมันสิเสียนะครับผมวันนี้เราก็มายามเบิ่งนะครับ กับดักยังอยู่นะครับผมแต่บ่รู้ว่าปลาสิเข้าหรือบ่เข้านะครับผม นี่ครับ กับดักของเรา เชือกมัดไปนี่นะครับ บ่เป็นตามีปลานะครับผม โอ้ย ปาดมีแต่กุ้งครับผม ได้ปลานิลน้อยมาตัวหนึ่งครับ นี่ครับปลานิลน้อยได้ตัวหนึ่งครับผม ที่เหลือนั้นเป็นอันนั้นครับ ปลากระเดิดกับกุ้งครับ อ๋อพี่น้องกุ้งไหม แพ้เดียวนะครับผม อึ๊บ หลังที่สองกันเลยนะครับผม มีแต่กุ้งครับผม เกินไปครับกุ้ง เดี๋ยวปลานิลน้อยมาอีกตัวหนึ่งนะครับ อ๋อกุ้งครับผม มีแต่กุ้งครับผม เดี๋ยวลุ้นเป็นลุ้นน้ำกันอยู่ข้างเทิงนะครับผม นี่ครับผมอ๋อกุ้ง หลายแห้งครับผม แต่ผมมาแกะพร้อมกันทีเดียวนะผมสี่หลังครับผมย่างไปเดินไปยามอีกสองหลังนะครับผม เป็นไม้ที่ผมมาใส่ปลาไหลครับผม มันคือสั่นแต่ละกล้องนี่ก็ได้ หลังแรกผมใช้วันนี้เลยนะครับผมเมื่อวาน มาลุ้นน้ำกันครับผมว่าที่ได้ยักโตป่ะครับผม เกินไปครับพี่น้องกุ้ง แนว บ่มีหยังยักโตเลยนะครับอยู่นี่ นี่ครับผม กุ้งนะครับผมกุ้งล้วนๆครับผม มีลูกปลานิลบ่ ลูกปลานิลตัวหนึ่งนะครับ นี่ครับผมอันที่สอง กุ้งล้วนๆอีกแล้วนะครับผม นี่นะครับ หาลูกปลานิลไปปล่อยครับผมแต่ได้แต่กุ้งครับ นี่นะครับผมสิ่งที่ต้องการนะครับ สิ่งที่ต้องการคือลูกปลานิลนะครับผมแต่สองตัวครับผมแล้วไปปล่อยไปก่อนครับ ที่ตายครับ ไปปล่อยไปช้าที่ผมเอาหอยขมไปปล่อยเมื่อวานเนาะ สองตัวก็ต้องเอาไปปล่อยครับผมมันได้มาแล้ว ตั้งใจว่าสิได้หลายๆครับผม ได้ครับ ไปแค่นี้ผมก็ไปปล่อยแค่นี้แล้วครับผม นี่ครับ กุ้งครับผม กุ้งหลายแห้งครับผม กุ้งฝอยนะครับกุ้งล้วนๆเลย โอเคนะครับผม เดี๋ยวผมเอาปลานิลน้อยไปปล่อยกันครับมันที่ตาย แต่เบื้องตอนปล่อยแล้วครับ ครับผมตอนนี้ผมก็ได้มาหอดน้องที่เอาหอยขมมาปล่อยเรียบร้อยแล้วนะครับ เริ่มปล่อยจากทีละตัวสองตัวนี่แหละครับผมเพราะว่าปล่อยทีเดียวบ่ได้ไหมครับ มันหาบ่ได้นะตัวเอามาปล่อย หาปลาน้อยบ่ได้ครับ หาได้สองตัวผมก็มาปล่อยสองตัวครับผม มันอยู่บ่ไกลกันนะครับ แต่ละปลานิลหน่อยมันตายแล้วบ่ นี่ครับเอาไปปล่อยก่อนเลยครับหนึ่งตัวครับผม ยังได้ก็ฝากกดติดตามนะด้วยครับผมเพื่อ ให้เป็นกำลังใจจักหน่อยนะครับผม หาอยู่หากินแบบอนุรักษ์ครับผม หาดักกุ้งดักอิหยังมา โอ้โห ตัวลุมบางนั่นครับผม กุ้งสะเต็มเลยครับตัวลุม นี่นะครับกุ้งเต็มกระบะเลยครับผม เอาผมเดี๋ยว จังไดก็กดติดตามให้ผมนำด้วยครับผมกด Subscribe ผมนำกดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนคลิปผมลงคลิปไปนั่นก็จะแจ้งเตือนที่โทรศัพท์ของท่านนะครับผม โอเคครับผมขอบคุณครับ